อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ คลิปที่แล้วนี่จัดชุด bait ให้นะครับ รอบนี้ก็ต้องจัด spin นะครับโหดๆกันไป นี่ โอ้โห ไม่รู้ว่ารอบนี้ G-Max เขาโกรธใครมานะครับ จัดมากันแต่ weight หนักๆโหดๆทั้งนั้นเลยครับ weight เล็กไม่มีมาเลยนะครับ รอบนี้นะครับ งั้นคลิปนี้ก็ให้เฉพาะสายโหดเหมือนเดิมนะครับ มืออัดชะโดมืองัดเก๋านะครับ เห็นช่วงนี้วานิดาฟาร์มนี่กำลังมานะครับ ก็ใครสนใจนะครับ เอาไปตีเอาไปลอยกุ้งนะครับ อัดตามเสาตามสะพานนะครับแน่แนะนำครับตีไกล weight หนักนะครับ ไอทรงไอสากได้หมดตัวนี้ชะดงชะโดนะครับ งานเก๋านะครับ ครอบคลุม อ้าว ตัวนี้ก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ คลิปอัดคลิป test เขาเยอะอยู่แล้ว ก็มาอัปเดตนะครับว่าเข้ามาสอง weight นะครับ รอบนี้ นะ ให้ดูจากด้ามเลย ตัวนี้เป็นตัวปีใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับ Blank X Cross ชุดแต่งดำทองเหมือนเดิมนะครับ รีซีทแต่ง Kevlar นี่ Blank X Cross นะครับ เข้ามาสอง weight นะครับอ่ะมาเริ่มจาก weight นู้นก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคันยาว เจ็ด ฟุตท่อนเดียว weight สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ นะ กับ เจ็ด ฟุตท่อนเดียว weight สิบห้า สามสิบ อันนี้สำหรับคนที่เน้นงัดเน้นอัดจริงๆนะครับ บางทีปลามันอยู่ในที่ที่มันมีอุปสรรคเยอะนะครับ หรือว่าเอาไป cast เหยื่อตามชายฝั่ง บางทีเขาวนเรือรอบเกาะนะครับ เราก็ใช้ชุดพวกนี้ได้นะครับ ก็จับกับรอกสักเบอร์ ถ้าตัวใหญ่เนี่ยผมอยากให้จับกับเบอร์ สี่พัน หรือเบอร์ ห้าพัน นะครับ ส่วนเบอร์ สิบสอง ยี่สิบห้า เนี่ยเราอาจจะจับกับเบอร์ สามพัน หรือ สี่พัน ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ แล้วแต่ความชอบครับ Blank X Cross สวยๆ เนียนๆนะครับ ไกด์ทรงเคเบอร์ใหญ่ ตีไกลแน่นอนนะครับ หายห่วง ไกด์พวกนี้แข็งแรงนะครับ ทนน้ำเค็มนะ นะ ก็สามารถเทียบพวก พวกตัวแพงๆแบบ สี่ห้าพัน ได้เลยนะครับ สเปคนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ การเก็บงานมาดีกว่าเดิมนะครับ เก็บดิ้นเก็บได้มาดีนะครับ เนียนขึ้น blank เรียบเนียนสวย นะครับ ปลายนี่ไม่ใหญ่นะครับ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับพวกคันเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ ว่า weight แข็งเนี่ยปลายมันจะต้องใหญ่ เดี๋ยวนี้ปลายมันนิดเดียวนะครับ เล็กมาก เล็กประมาณก้านเบ็ดเบอร์สิบห้าสิบหกเองนะครับ นะ อ้าว สวยๆครับเจ็ดฟุตท่อนเดียวถามกันมาแยะนะครับ จัดให้จัดให้นะครับ อ่า ไกด์ซิกทรงเคขนาดใหญ่ Blank X Cross รีซีทแต่งสวยๆนะครับ อ่า เอาจัดไปนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ค่าส่ง สองร้อย นะครับ ส่งถึงบ้าน นะครับ เข้ามาสองเวท สิบสอง ยี่สิบห้า กับ สิบห้า สามสิบ ก็เลือกให้เข้าการใช้งานนะครับอ๋อลืมบอกน้ำหนักเหยื่อนะครับ โทษที เจ็ดฟุตท่อนเดียวเวท สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น สิบห้า กรัมถึง สี่สิบห้า กรัมนะครับ ส่วนเวท สิบห้า สามสิบ นะครับ เจ็ดฟุตท่อนเดียวเหมือนกัน ตีเหยื่อเริ่มต้น ยี่สิบ กรัมถึง แปดสิบ กรัมนะครับ ก็เลือกให้เข้าการใช้งานนะครับ ถ้าเราตกแบบ บ่อตกปลาทั่วไปในกรุงเทพนะครับ หรือว่าไปบุฟเฟ่ปลาใหญ่นะครับ <coughs> ไปงานบุฟเฟ่ปลาใหญ่แต่ว่า หมายมันไม่ใช่เป็นหมายรกนะครับ มันเป็นหมายโล่งๆ ไม่ค่อยมีก่ำไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้นะครับ เราซื้อ สิบสอง ยี่สิบห้า ก็เพียงพอนะครับ เพียงพอต่อการใช้งาน ส่วน สิบห้า สามสิบ เนี่ยมันเหมาะสำหรับหมายที่แบบรกๆครับ เป็นป่า เป็นพวกไม้ไผ่เยอะๆนะครับ ประตูน้ำ เสาสะพาน อ่า หรือว่าเอาไปตีชะโดต้องงัดออกจากป่า ผมแนะนำให้ซื้อ สิบห้า สามสิบ นะครับ แบงค์ไม่ใหญ่นะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะครับ แบงค์ไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้คันรุ่นใหม่แบงค์เล็กมาก แต่เหนียว แล้วก็ power lift สูง อ่ะ วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ด่วนนะครับ ผมมีอย่างละสิบคันนะครับ ด่วนนะครับ วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้าแล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ นะก็พิมพ์มาเลย ผมเอาคัน G-Max Harvest เจ็ด ฟุต สิบห้า สามสิบ หนึ่งคันครับนะหรือเวทไหนที่คุณชอบนะครับ เลือกมาเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทางร้านจัดหากระเป๋าคันที่เหมาะสมมาให้แล้วอ่าบางคนนี่เขาไปกันทีหนึ่งใส่ท้ายกระบะไปนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อกระเป๋าแบดโซนนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูไหนๆก็ไหนๆแล้วคนถามเยอะครับว่ายังมีไหมเหลือแค่สองใบสุดท้ายนะครับ นี่กระเป๋าแบดโซน ยาวเจ็ดฟุตท่อนเดียวเป็นลาย Kevlar นะครับ กระเป๋า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อพร้อมคันก็จะได้ส่งไปด้วยกันเลยนะครับอ่าโอเค ก็คลิปนี้มาอัปเดตนะครับ สินค้าเข้าใหม่ไวๆเร็วๆแล้วกันนะครับ แต่คนถามกันแยะมากตัวนี้ ถามกันแยะจริงๆนะครับ ก็เพิ่งได้มาครับ ได้มาปุ๊บก็รีบจัดให้นะครับ กับ G-Max Harvest เจ็ดฟุตท่อนเดียวสปินนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้า กับ สิบห้า สามสิบ นะครับ ส่วนใครที่ดูคันใช้คันเบสนะครับ ย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วนะครับ คันเบสก็มานะครับ นะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ